เราจะมาเทรดประจำวันที่ 1 เดือน 9 2563 นะครับ วันนี้ วันเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ ก็ไม่ได้เทรดนานนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เทรดกันเนาะ วันนี้ผมมีโอกาสมาเทรดนะครับ หลังจากที่หายไปค่อนข้างนานเลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะติดงานประจำเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ เราก็จะอยู่กับเทคนิคเดิมนะครับ การสังเกตแนวรับแนวต้านเนาะ แล้วก็วันนี้ ผมจะใช้ออเดอร์ที่ 10 เหรียญนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิเคราะห์ทีละกราฟนะครับเนาะ ว่ากราฟแต่ละกราฟเขาวิ่ง ลักษณะกราฟเป็นยังไง G กราฟคู่นี้ เดี๋ยวปล่อยเขาก่อนนะครับ ถ้าเขาวิ่งแบบนี้เนาะ กราฟคู่นี้เป็นไง โอ้โห คู่นี้ค่อนข้างที่จะ แนวเยอะนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ 93% ถือว่า โอกาสความเสี่ยงก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟนี้ ปิดก่อนเนาะ AU เป็นยังไง วันนี้กราฟดูลักษณะแล้ว เขาค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเป็นเทรนด์นะครับ เดี๋ยวผมตีแนวนี้เนาะ แนวสูงที่สุดณปัจจุบันที่กราฟเขาวิ่งอยู่นะครับ แล้วเรามาดูซิว่า กราฟเขามีพฤติกรรมยังไงเมื่อวิ่งมาถึงแนวที่เราตีไว้แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้เขาเริ่มวิ่งออกละ G R คู่นี้เป็นไง ลบแนวเดิมก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตีแนวนี้นะ แนวนี้ผมสังเกตเห็น reject นะครับนะ เขาพยายามที่จะขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วมีการผลักดันราคาลงไปนะครับ ถ้าแท่งนี้จบใต้แนวตรงนี้แล้วมา reject ระหว่างตรงนี้นะครับ โอกาสที่จะซื้อสวนยังมีนะ เพราะว่าผมอ้างอิงจากแนวเดิมตรงนี้ด้วยนะครับ ยังไงดูสิ reject ชัดๆไหม โอ้ แบบนี้ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ ขึ้นไป เลยแนวละ แต่เขาก็มี reject นะ แต่ ก็ยังว่าอันตรายอยู่นะครับ เพราะว่าขึ้นไป ทิ้งปลายเลยแนวของเราไปละ ก็อันตรายนะแบบนี้ เดี๋ยวลองดูแท่งนี้นะครับ เขายังมีแรงผลักดันราคากันระหว่างตรงแนวตรงนี้นะ โอเค แท่งนี้เขาปิดใต้แนวได้ ถ้าออกออเดอร์เราต้องได้ช่วงนี้นะครับ เส้นสีเหลืองเนาะ ถ้าไม่ได้ตรงแนวเส้นสีเหลืองไม่ได้ออกออเดอร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากราฟของเขาเนี่ยแรงเหวี่ยงค่อนข้างแรงนะวันนี้ 6 วิเขาจะเหวี่ยงไปได้ไหม ไม่ได้นะครับ โอเค ปล่อยนะ ถ้าเป็นแบบนี้ปล่อย คู่นี้สิ คู่นี้ แนวก็เยอะอยู่นะ แต่ว่า ยังพออ่านออกนะครับ เดี๋ยวขอตีแนวตรงนี้นะครับ ทะลุละ นี่ ตรงนี้ทะลุ โอเค เขาทะลุได้ละ ต้องปล่อยเขาไปก่อนนะครับ ทะลุแรงเลยอย่างนี้ กราฟมาแนวแบบนี้ ถือว่าไม่ค่อยจะโอเคนะ เพราะว่ามันมีแรงผลักดันที่มัน มีแรงซื้อก็ซื้อเยอะอย่างเงี้ยนะครับ เราจะวิเคราะห์ ยากนิดนึงนะครับ ดูคู่นี้สิเดี๋ยวลบแนวเดิมก่อน โอเค เดี๋ยวผมขอตีแนวที่สูงที่สุดก่อนนะ คู่นี้ปลายไส้ไม่มีด้วย ต้องระวังหน่อยนะครับ แล้วผมขอตีแนวตรงนี้อีกทีนะ เพราะว่าผมสังเกตเห็นเส้นกริดตรงนี้ แล้วก็มีแนวอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาผ่านแนวตรงนี้ไปได้ โอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นมาถึงแนวข้างบนเนี่ยก็มีนะครับนะ แต่ต้องรอให้เขา ผ่านโซนนี้มาให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเขาผ่านโซนนี้มาได้เนี่ย โอกาสที่เขาจะวิ่งขึ้นมาถึงแนวโซนเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่นะ ก็ ถ้าจะออกออเดอร์ตามนะครับ ก็ต้องรอให้เขาทะลุแนวตรงนี้ มาให้ได้ก่อนนะครับนะ แต่เขาค่อนข้างนิ่งนะกราฟนี้ กราฟนี้น่ารอนะ ถ้าเขาผ่านช่วงนี้มาได้เนี่ย โอกาสที่เราจะซื้อ ขึ้นต่อเนี่ยมีนะครับ ลงมาถึง SMA 5 อีกที มีจังหวะให้เราไหม โอเค ไม่มีจังหวะ ขอใช้เส้นเหลืองในการ confirm นะครับ ถ้าวิ่งลงมาถึงเส้นเหลือง พร้อมออกออเดอร์เลยนะ เพราะผมมองว่าเขามีโอกาสจะวิ่งมาถึงตรงนี้ก่อน ต้องเผื่อเวลาด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ อันตรายนะ ลงแรงด้วย ไม่ได้ละแบบเนี้ยอันตรายนะ ลงมาปุ๊บแล้วมีแรงขาย เห็นไหมแล้วก็มาปิดใต้แนวตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าออเดอร์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับนะ ก็ ปล่อยเขาก่อนนะครับแบบนี้ อันนี้คือความยากนะครับในการเทรด เห็นไหม กราฟตอนนี้ เขามีความเหวี่ยงสูงนะ คู่นี้มีความเหวี่ยงสูงพอสมควรนะครับ ถ้าเราได้ออเดอร์ออกออเดอร์ต้องออกที่ปลายไส้เท่านั้นนะครับ ถ้าออเดอร์แบบนี้นะ โอเค ถ้ามาถึงปลายไส้เดี๋ยวผมจะออกออเดอร์นะครับ เพราะกราฟแบบนี้ต้องใช้ความเคยชินนะผม ไม่มาถึงไหมอีก23นาที22วิเนี่ย ลงมาอีกสักทีนึง ให้ถึงเส้นเหลือง ปลายไส้ ลงไหมเอ่ย ไม่ลง นะ แต่กราฟแบบนี้ผมมองว่า โอกาสที่เขากลับลงมาถึงเส้นเหลืองแล้วเขาจะดีดตัวกลับเนี่ยค่อนข้างมีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอดูหน้ากราฟนี้เนาะ แต่ว่า กราฟแบบนี้เราก็ต้องวิเคราะห์เฉพาะหน้านะครับนะ เฉพาะ ตรงหน้างานเลยนะครับ ก็ความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะ กราฟคู่แบบนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมเข้าเพราะว่าความเคยชินนะ โอเค ถ้าเขาลงมาเยอะขนาดเนี้ย ตรงนี้เขามีโอกาสที่จะดีดขึ้นนะครับ เพราะผมมองว่าตรงเนี้ยเขาต้องดีดมาถึงตรงปลายตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมมองว่ากราฟคู่เนี้ยเขาวิ่งแรงนะครับ ขึ้นแรงแล้วก็ ลงแรงเนาะ แต่เราถือว่าเราได้ ออเดอร์ที่ได้จุดที่ ค่อนข้างโอเคนะ ผมว่าโอเคเลยตรงเนี้ย ก็คือจุดที่เราได้เปรียบนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ กราฟแรงด้วยนะครับคู่นี้ โอเค ไม่มีปัญหานะครับ ทำไมผมถึงเข้าออเดอร์นี้ก็เพราะว่า ผมมองว่า กราฟตรงเนี้ยเขาเนี่ยเมื่อมีการทิ้งปลายไส้ที่ยาวตรงเนี้ยโอกาสที่เขาจะเข้าสู่กรอบ sideway เนี่ยมันก็ เริ่มที่จะมีนะครับ กรอบ sideway ก็คือเขาจะทำพฤติกรรมซ้ำๆก็คือวิ่งลงมาถึงจุดแล้วก็ตีกลับ วิ่งลงมาถึงจุดสูงสุดแล้วก็ตีกลับ อันนี้ผมจะมองว่าเป็นกรอบ sideway กรอบแคบนะครับ ก็ ไม่แนะนำให้เข้ากรอบ sideway นะครับ ถ้าเราจะเข้าจริงๆเนี่ย ก็ต้องมั่นใจแล้วก็ได้จุดที่เราคิดว่า เราเนี่ย พร้อมที่จะออกออเดอร์โดยที่ไม่ลังเลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบ sideway ผมก็จะเน้นการออกออเดอร์ที่ปลายไส้เทียนเนาะ แล้วก็ ถือว่าเป็นความโชคดีของเราด้วยนะครับ ออเดอร์ตะกี้ก็คือ เราเนี่ยตั้งไว้ที่สีเหลืองนี้เนาะ แต่ว่า มาติดตรงนี้นะครับ ก็ win ไปนะครับ แล้วก็กราฟคู่นี้ ค่อนข้างวิ่งแรงนะครับ เห็นไหม เขาขึ้นเขาก็ขึ้นพรวด เขาลงเขาก็ลงพรวด เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะ โอกาสที่เราจะพลาดก็มีเยอะเลยนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เข้าแบบนี้นะครับ นอกจากเราจะวิเคราะห์ ให้ดีให้ถี่ถ้วนก่อนนะ โอเค กราฟคู่นี้เดี๋ยวผมขอลบเส้นก่อนนะครับนะ เพราะว่า จากที่มองเนี่ย โอกาสที่เราจะ แพ้เนี่ยก็มีสูงนะ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน เพราะว่าเขาวิ่งแรงนะครับ กราฟนี้ แต่ที่ผมเข้าตะกี้เพราะว่าผมเคย ใช้เทคนิคเข้ากรอบ sideway กรอบเล็ก ค่อนข้างบ่อยนะครับ บางครั้งเนาะ วิเคราะห์หน้างานด้วยนะครับ โอเค คู่นี้เขาเดินทางมาถึงตรงนี้ละ กราฟเขาวิ่งมาถึงจุดนี้จุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดณปัจจุบันที่กราฟเขาวิ่งอยู่นะครับ โอเคAU วันนี้เขาก็วิ่งขึ้นมาถึงจุดที่แรงอยู่นะ คู่นี้แรงนะครับ จะเข้าสวนได้ไหม ยังไม่ได้นะ ยังเข้าสวนไม่ได้นะครับ เราเห็นเขาวิ่งขึ้น มันต้องลงแรงแน่เลย ขึ้นแรงมันต้องลงแรง เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับนะโอเค ถ้าเขาขึ้นแบบนี้ยังสวนไม่ได้นะ ยังสวนไม่ได้นะครับ ต้องรอชัดให้สัญญาณชัดมากกว่านี้ก่อนนะครับนะคู่นี้เราเป็นไง เดี๋ยวผมขอเปิดดูจอพร้อมกันนะตรงนี้คู่นี้เห็น reject นะ ผมเห็น reject โอเค ตรงนี้เห็น reject ค่อนข้างแรงนะครับ ลงมาอีกทีมี reject โอเค ชัดเจนนะ โอเค ชัดเจน โอเค ชัดเจน แต่ว่าพุ่งลงเยอะเลย โอกาสที่จะพลาดก็มีนะครับ แต่ผมมีคิดว่าเขามีโอกาสจะผลักดันได้อยู่นะ เพราะว่าตรงนี้เขามี reject ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แต่ก็เสี่ยงกับเส้นแนวนี้เหมือนกันเนาะ ว่าจะผลักเขาว่าจะเอาอยู่ไหม ก็ออเดอร์นี้เสี่ยงนะโอ้โห ค่อนข้างเสี่ยงเลยแหละ ออเดอร์นี้นะครับทำไมผมถึงเข้าออเดอร์นี้ เพราะเห็นตรงเนี้ย ผมเนี่ยสังเกตเห็นเขามี reject ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ลงมาแล้วก็มี reject ชัดเจน reject ขึ้นไปชัดเจนนะครับ แล้วก็ผมก็เลยเข้าออเดอร์ตรงนี้เนาะ แต่คราวเนี้ยเมื่อเราเข้าออเดอร์ตรงเนี้ย สังเกตเห็นเส้น grid ตรงนี้ไหมครับเส้น grid ตรงนี้มาบรรจบกับ SMA 5 พอดี ตรงนี้เขาหมายความว่ามีแรงผลักดันเขาลงมาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ เราถือว่าก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงอยู่นะครับ ที่เขาจะทะลุลงมาเนาะแต่เขาก็ทะลุลงมาจริงๆเนาะแต่ก็โดนแรงซื้อเนี่ยผลักดันขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่า ก็ยังว่ามีเราโชคดีที่ เส้นแนวตรงเนี้ยที่เราตี ไว้นะครับ เขายังมีแรงผลักดันกราฟขึ้นไป ให้เราอยู่ในแดนบวกได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นการออกออเดอร์เทคนิคสังเกต rejection นะครับ แล้วก็การอ่านค่าแท่งเทียนเนาะ การดูแรงซื้อแรงขาย การสังเกตจุดพฤติกรรมของกราฟนะครับร่วมด้วยเนาะ ตรงนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์นี้ก็ไม่มีปัญหาเนาะ วันนี้เราก็ครบแล้วนะครับ 2 ออเดอร์ ปิดไปที่ 18 เหรียญนะครับ 18 เหรียญก็ ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับ ก็พอได้จุดมุ่งหมายได้ถึงจุดที่เราตั้งไว้แล้วก็คือ หยุดนะครับเนาะ ทำตามแผนตามวินัยนะครับ ก็ ต้นเดือนนะครับ มีโอกาสมาเทรด นานๆทีนะครับ ผมก็จะมาแชร์เทคนิค เผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับ ในการเทรดของเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าผมมีเวลาหรือ ได้เข้ามาเทรดอะไรประมาณนี้ ก็จะพยายามอัพคลิปวิดีโอหรือว่าบันทึกไว้ ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับเผื่อเป็น เทคนิคเพิ่มเติม หรือว่าเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆในการทำกำไร ให้กับพอร์ตของตัวเองได้นะครับ วันนี้ก็ ครบแล้วนะครับ ตามที่เราตั้งไว้ก็คือ ถ้าแพ้ติด 2 เราก็หยุด หรือ win 2 เราก็หยุดนะครับ ก็ ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสได้เข้ามาเทรดนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ